นำเรียนกับช่างอ๋องนะเจ้าหัวหน้าโซนแล้วก็ อบตนะเจ้าสมาชิกอบต ก็ได้ข้อสรุปแล้วก็ทำเรื่องนะเจ้าประสานกับตำบลกาทำเรื่อง เสนอนายกนะเจ้าเสนอนายกเพื่อที่จะ ทำหนังสือแจ้งกับทางอำเภอนะเจ้าเฮาก็ อาศัยว่า ทางหน่วยงานเป็นตัวประสานงานให้นะเจ้าซึ่งในงานนี่ทางเกษตรกร กลุ่มต่อนิมิตนะเจ้าแล้วก็กลุ่มรองการร่วมใจผู้ใช้น้ำชลประทานซอยเก้าแยกนะเจ้าเนาะก็ได้รับการสนับสนุนดูแลในเบื้องต้นเป็นอย่างดีนะเจ้า ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหันดำเนินการแก้ไขนะเจ้า แต่รายละเอียดการดำเนินงานเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยก็ได้นำเรียนกับทางท่านนายกนะเจ้าทางช่าง สบนะเจ้าแล้วก็ทางผอโครงการแม่ยมแล้วก็นำเรื่องเนี่ยเรียนให้ท่านกำนันทราบเป็นระยะนะเจ้าถ้าหากว่ามีการประชุมระดับอำเภอนะเจ้าท่านกำนันท่านนายกนะเจ้าจะได้นำเรื่องของวิกฤตภัยแล้งนะเจ้าที่เฮาเกษตรกรประสบอยู่เนี่ยได้นำเรียนกับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องเฮาต่อไปนะเจ้า
ถ้าถ้าประกาศเป็นเขตนี่ก็ภัยแล้งจะได้รับการช่วยเหลือจะได้ก็ครับที่ว่าจังหวัดอนุมัตินี่ก็นั่น
เจ้าตอนนี้ก็คือ ของของกลุ่มเฮาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจาก โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมนะเจ้าเนาะซึ่งทางโครงการได้สนับสนุนน้ำมันและเครื่องสูบน้ำนะเจ้า แล้วก็ถ้าหากว่าเกษตรกรนอกคลองซอยเก้าแยกเนี่ย ถ้าจังหวัดประกาศเป็น ภาวะภัยแล้งนะเจ้าทาง อบตนะเจ้าซึ่ง หากว่ามีงบประมาณอยู่ก็คงจะสามารถเอามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
อ๋อ
รายอื่นได้แหม
ครับบอกว่าถ้าจังหวัดประกาศเป็นเขตภัยแล้งแล้ว
เจ้า
อบตนี่สามารถยื่นมือช่วยเหลือได้ทันทีเลย
ก็คงจะต้องทำเรื่องเข้าไปเพื่อที่จะทางอบตจะได้หาแนวทางนะเจ้าเนาะ
อ๋อ ครับครับครับก็
หาแนวทางว่าจะช่วยเหลือเกษตรกร ในแนวทางได้พ้อง
อ๋อจะได้ง่ายขึ้นน้อยถ้าจังหวัดประกาศเป็นภัยแล้งนี่นะ
เจ้าเจ้า เจ้า
อ๋อครับ